สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผมนะครับโปเกมเมอร์คนเดิมนะครับผม เราอยู่ในเกม Poke Saga หรือว่าเกม Monster Battle 3D นะครับ เปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมานะครับ โอเค วันนี้เราจะมาทำการอัญเชิญพี่บี้ครับพี่บี้เซเลบี้ครับ เนี่ยครับ ผมก็ได้รวบรวมชิปครบแล้วนะครับ <coughs> นี่ครับ นิสัยของเซเลบี้ ควรจะใช้ ลด Special Attack กับบวก Speed นะครับ หรือว่า ลด ATK กับบวก Speed ก็ได้ครับ สองอย่างนี้ผมว่าดีสุดแล้วครับ ถ้าจะแบบดีสุดก็คือลด ATK ครับ บวก Speed ครับ แต่เซเลบี้มันไม่ค่อยตีอยู่แล้วครับ มันเป็นสาย buff ของสาย buff ตัวอื่นนะครับ ก็เลยแบบ เอานิสัยนี้ก็พอได้อยู่ครับ โอเคเราจะทำการอัญเชิญกันเลยนะครับผม แลกเปลี่ยนหรือไม่เซเลบี้ โอเคครับ กดแลกไปเลยครับ ตูม มาแล้วเซเลบี้ โคตรเท่ โอเค ครับ เราจะไปปั้นมันกันต่อนะ อยู่ไหนว่า นี่ฮะ โอเคครับ ไปที่ถ่ายทอดครับ เอาลูเกียออกครับ เดี๋ยว ลูเกียบวก12แกะบวก11โอเคครับ เอาลูเกียออกนะครับผม เราจะถ่ายทอด ลูเกียไปให้เซเลบี้นะครับผม เดี๋ยว ขอดูความสัมพันธ์ก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ได้อยู่ครับ เราจะเอาของนี่ฮะ ไปให้กับพี่บี้ของเรานะครับผม นี่ฮะ ถ่ายทอดครับ นี้ไม่มีนะ โอเคฮะ บวกมา 60,000 นะ เป็น 100,000 ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ฮะ แป๊บหนึ่งนะ ขอดูตัวอื่นก่อนนะ ไม่ได้ครับ ตัวนี้ต้องเอาไว้ตีบอสฮะ โอเคครับ ต้องเอาแล้ว โอเค รีเฟซขึ้นเลยวะ อ๋อ โอเคครับ ไปถ่ายทอดเลยครับ คุณได้เลือกถ่ายทอดตัวไป แน่ใจนะว่าต้องการถ่ายทอดหรือไม่ ตกลงฮะ ฟริง โอเคฮะ celebi เราก็มาแล้วนะ ไหนวะ celebi โอเคครับอยู่นี่ฮะ จะทำการอัพเวลต่อครับให้มันเวลเต็มไปเลยครับแล้วก็อัพ skill ฮะ โอเคฮะ ค่อยมาอัพใหม่ อาวุธที่ใส่ให้มันนะจะเป็นเขี้ยวนะ เขี้ยวนี้ผมมีบวก6นะครับ ก็ใส่บวก6ไปก่อนนะบวก6ก็โอเคอยู่ฮะ ตัว sup นะก็จะเน้น speed นะเพื่อที่จะได้ skill ออกไวๆนะ speed 1,300นะครับ โอเคเราจะมา re stack หินกันนะฮะหา speed ครับ ยังไง ได้อะไรมาครับ ATK ครับ ไม่ต้องล็อกครับไปต่อฮะ เราจะ speed นะ ได้แล้วครับผม ก็รีต่อครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมาล็อกทีเดียวครับ รีให้ได้ค่า stack เยอะๆนะครับ โอเคครับได้ defense ด้วยนะฮะ เอาที่อยากได้จริงๆก็คือ Life Defense Special Defense แล้วก็ Speed นะครับ เอาแค่4อย่างนี้ก็พอแล้ว โอเคติด Special ครับเหลืออีก2อันนะครับ ขอ Special Defense หน่อย Life ก็ได้ ไม่มา กดไปเรื่อยๆติด speed อีกแล้วครับ ติดอันเดิมครับ หมดไปแล้วครับ300นะครับตอนนี้เหลืออีก300นะครับ ขอ Special Defense หน่อย นิ่งเหลือเกิน โอเคครับหินเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการล็อกครับถ้าเราได้ speed ค่า speed เมื่อไหร่เราจะล็อกทันทีนะครับเพราะว่าหินเริ่มเหลือน้อยแล้วครับ โอเคครับเหลือ101แล้วครับ ได้อันเดิมนะ โอเคครับเราล็อกเลยครับ หมด โอ้โห โอเคครับ ได้อยู่ครับ speed ขึ้นมา 83 ครับ เราจะใส่ speed เพิ่มลงไปนะฮะ โอเคครับ 1,600 นะครับ โอเคครับ ก็พอได้อยู่ครับ ต้องเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะ speed 1,600 นะครับ speed เซเลบี้ถ้าจะ last boss หรือว่าจะลงวุ่นวายให้ดีนี่ต้องอยู่ในช่วง 3,000 ถึง 4,000 นะ ถึงจะดีฮะ โอเคครับ เราจะ สุ่มนิสัยฮะ เราจะเอาอันนี้นะครับผม speed up นะครับ ดีสุดครับ สำหรับเซเลบี้นะฮะ ได้เวล1นะฮะ เดี๋ยวจะลองสุ่ม 300 รอบหนึ่งนะครับผม มีไหมหนอร้านค้าอุปกรณ์ ไม่มีนะครับ โอเคครับ เราจะลองสุ่ม 300 สักรอบครับ ได้ออร่า ต้องเน้น speed นะครับ โอเค ได้เวล2ครับ ตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราเวล3ที่หลังนะ กดไปเลยครับ ให้เพชรหมดไปเลย โอเคครับ up skill ไป ช่วงนี้มีกิจกรรมใช้เพชรนะครับ นี่ครับ ได้อีกหน่อยหนึ่งครับ จะมาลองอีกสักหน่อยฮะ ล็อกไปแล้ว2อันนะ ป๊าบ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  มันจะแย่กว่าเดิมหรือเปล่า โอเค เราก็จะ speed อย่างเดียวครับ โอเค เมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างนะ อ๋อ ได้เงินแล้วก็ได้อาวุธด้วยครับ เฮ้ย สีม่วงมาว่ะ ประดับนะ เหมือนจะได้ นี่ครับ ชุดนะฮะ เวล7757โอเคฮะ เราก็จะมาเจาะ กันต่อเลยนะ นี่ครับ ก่อนอื่นนะ ถ้าจะเจาะครบ ทุกช่องนะ ต้องใส่ นี่ครับ ใส่อันน้อยๆไปก่อนนะ เวลน้อยๆครับ ก็อย่าเพิ่งไปใส่เวลเยอะๆนะครับ ใส่น้อยๆไปก่อนครับ เปิดช่องไปเรื่อยๆครับ ใส่ไป นี่ ใส่เวล1ไปก่อนนะ อันไหนเวล1ใส่ไปก่อนนะ โอ้มีแต่เวล2ว่ะ เวล2เวล3ทั้งนั้นเลยฮะ ใส่ที่ไม่ค่อยจำเป็นนะ เนี่ยครับ ใส่เปิดช่องไว้ฮะ อีเวล1เลือด โอเคครับ ได้ช่องแล้วครับ เราต้องการอีก นี่ครับ 2ช่องนะ อันไหนมีเยอะๆใส่ไปให้หมดเลยครับ โอเค ผมมีอันนี้3อันก็ใส่ไป นี้อีกอันนึงใส่ไป ใส่ไป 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 โอเคครับ ได้ช่องหนึ่งแล้วครับ ใส่ไป โอ้โห ครบแล้วนะครับผม แล้วเราก็มาไล่ครับ หา skill ที่เราต้องการจริงๆอะ โอเค ใส่นี้ไปครับ ใส่นี้ไป กำไปทับกับ speed ไม่เป็นไรครับ ยังมี speed เหลือ2อยู่ฮะ ใส่ตั้งรับเลือด 5% ขอด้วยนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเพชรมาล็อกก่อนครับ แล้วค่อยใส่เพิ่มนะฮะ โอเคครับ celebi speed ก็อยู่ที่ 1,700 นะครับผม ก็ยังถือว่าช้านะ ช้ามากๆครับ ต้องเพิ่มอีกครับ speed ความสัมพันธ์ครับ เหมือนจะไม่มีเลยนะเนี่ย โล่งเลยครับ โอเคครับ ก็ขอจบ คลิปมันเชิญเจ้าเซเลบี้ไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ